ติ๊กเจษฎาภรณ์ที่เพิ่งเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้แต่งงานอีกแล้วค่ะใช่แล้วกับนางเอกที่สวยที่สุดในวงการเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
แต่งอีกแล้วเหรอคะ โอ๊ย
ว่าจะเป็นใครในงานอะไรค่ะ ทั้งหล่อทั้งสวยดูแลวถอนสายตาไม่ได้จริง ๆ ค่ะ เมื่อพระเอกติ๊กเจษฎาภรณ์สวมชุดแต่งงานควงนางเอกแอฟทักษอรนะคะ มาเข้าฉากสุดท้ายของละครเรื่องวนิดา โดยผู้จัดพิดาหทัยรัตน์เนรมิตความโรแมนติกหวานซึ้งอย่างเต็มที่ ให้คุณผู้ชมประทับใจกันจนหยดสุดท้าย โดยให้รุ่นเดอะอย่างอาปุ๊มนตรีกับอาตุ๊กดวงตา เป็นคนส่งตัวขึ้นเตียงสบตากันหวานฉ่ำให้สองพระนางอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็น เรียกว่าใครที่ไม่ได้เห็นช่วงส่งตัวนอกจอของจริงของพี่ติ๊กนะคะ ก็ได้อินกันเลยทีเดียวเชียว และฉากแต่งงานครั้งนี้ก็ถือเป็นฉากโปรดของทั้งสองคน เพราะไม่ต้องบิ้วอารมณ์โกรธเกลียดกันให้เหน็ดเหนื่อย เรียกว่าความรักช่วยสร้างโลกให้สดใสได้จริง ๆ เลยค่ะ งานนี้นะคะกว่าจะผ่านไปได้ ก็เลยได้เห็นพี่ติ๊กกับสาวแอฟเขินม้วนกันไปม้วนกันมาตลอดเวลาเลยค่ะ
ฉันรักเธอ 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 ฉันรัก ฉันรักเธอวนิดาฉันรักเธอ โอ้สวยงามมากครับวันนี้ ซึ่งปกติแล้วพี่แอฟก็จะสวยมาตลอดทั้งเรื่องอยู่แล้ว แต่วันนี้สวยพิเศษเลยค่ะ ฉากนี้ผมก็เขินๆนะ ถ้า <laughs> ตอนแรกก็ว่าต้องเรียกบริษัทกำจัดมดมาแล้วแหละฮะเพราะหวานมากเลยหวานเจี๊ยบเลยครับ
จะเป็นแบบฉากโรแมนติกซึ่งเป็นเหมือนเสน่ห์ของละครสมัยก่อนด้วยนะคะคำพูดอะไรเงี้ยจะเป็นแบบ
อืม
การบอกรักอะไรซึ่งไม่เหมือนละครปัจจุบันก็จะเป็นแบบ น่ารักไปอีกแบบเขินๆ
เพราะเมื่อกี้คุยกับพี่แอฟครับว่าบอกรักนี่เป็นยังไงนะ
ของแอฟเนี่ย ฉันรักคุณค่ะต้องบอกชื่อด้วยนะสมัยก่อนนิยายสมัยก่อนพันตรีประจักษ์มหาศักดิ์นี่เดี๋ยวกลัวไม่รู้ว่าใคร
<laughs> ชื่อและนามสกุลมาครบยศด้วย
บอกยศตำแหน่ง พร้อม
น่าติดตามนะครับ เพราะว่า พอรักกันแล้วเนี่ยโอ้รักแบบสุดขั้วหัวใจเลยฮะ
อันนี้คำพูดเริ่มได้แล้วนะเขียนบทละครพีเรียดเริ่มได้แล้วนะ